เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
บรุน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 ฮู้ฮู้ฮู้โว้เฮ้ยผมเอง Blippi วันนี้มีรถดับเพลิงมาด้วยนะครับ <laughs> ดูสิเหมือนรถดับเพลิงของจริงเลย มีสายฉีดน้ำ มีแตรด้วย ปีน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  <laughs> และมีทั้งล้อกับยางด้วยครับ ฟิว <laughs> ผมว่าถ้าได้เป็นนักดับเพลิงจริงๆคงเจ๋งดีนะ <laughs> ใช่เลย โอ้โห ดูสิครับ นี่เสานักดับเพลิงของแท้เลยนะเนี่ย งั้นเรามารูดเสาลงไปชั้นล่างกัน โอเค มาเริ่มกันหลังนับ3นะ พร้อมไหม โอเค พร้อมนะ 1 2 ตื่นเต้น 3 <laughs> โอ้โห มึนๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูสิครับ นั่นนักดับเพลิง สวัสดี <laughs> ผมว่าอาชีพนักดับเพลิงสำคัญมากเลยนะครับ เพราะเขาช่วยชีวิตคน และคอยดับเพลิงไหม้ พร้อมกับท่อฉีดน้ำใหญ่ยักษ์ <laughs> ดูสิครับ นั่นก็อีกอาชีพที่เราเป็นได้ เราเป็นนักบินได้นะ ใช่ ขับเครื่องบินลำใหญ่เลยล่ะ ชิว เงาฟิว ว้าวฟับ <laughs> นี่ เป็นวิศวกรยังได้เลย เอ๊วิศวกรทำอะไรบ้างล่ะ พวกเขาคิดเลขเก่งครับ อย่างการบวกตัวเลขหรือลบเลข แล้วต้องวางแผนทุกอย่างให้กับคนอื่นๆ เอาไปสร้างได้ <laughs> ตลกดี <laughs> นี่ พอโตขึ้นแล้วคุณอยากเป็นอะไร <laughs> ฟังดูเจ๋งดีนะ ผมก็อยากเป็นเหมือนกัน <laughs> นี่ ผมนึกอะไรออกแล้วล่ะ งั้นพวกเราไปในที่ที่ที่เราจะได้รับบทอาชีพต่างๆ ดีไหมล่ะครับ โอ้โห แค่คิดก็สนุกตื่นเต้นแล้วล่ะ แล้วเราค่อยมาเลือกอาชีพที่ชอบกัน <laughs> เอาไหม คุณจะไปกับผมด้วยหรือเปล่า ชัยโย มาสิ มาด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันนะ <laughs> เฮ้ยเรามาถึง Great Exploration Children Museum ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ฟลอริดาแล้วชัยโย ผมตื่นเต้นมากเลยที่เราได้รู้จักกับอาชีพต่างๆ ไปกันเถอะ วู้ฮู้ ว้าว นี่คือหนึ่งในที่โปรดของผมเลยล่ะ นี่คือเตาพิซซ่าในร้านขายพิซซ่าครับ โอ้โห อาชีพหนึ่งที่เราทำได้ตอนเราโตคือเป็นพ่อครัว พ่อครัวเจ๋งนะ <laughs> ใช่ พ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารทุกอย่างในร้านอาหารครับ และผมชอบกินพิซซ่ามากๆ โอ้ มันอร่อยมาก <laughs> นี่ผมนึกออกแล้ว พวกเรามาทำพิซซ่ากันดีกว่า <laughs> เอาล่ะ เริ่มกันเลย ก่อนอื่น ต้องใช้ถาดพิซซ่า วางพิซซ่าไว้ในเตาร้อนๆ เพราะเราคงไม่จับด้วยมือเปล่าแน่ ไม่เอาเอาละนะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีจานโลหะ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องเริ่มจากแป้งพิซซ่าไง ใช่แล้ว เอาแป้งพิซซ่ามาวางไว้อ๋อบางครั้งแป้งพิซซ่าก็มาม้วนรวมมาเป็นลูกบอล เราต้องคลึงมัน แล้วต้องหมุนแป้งแบบนี้ว้าวแบบนี้ช่วยให้มันเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้ ดูสิ เป็นวงกลมแล้ว <laughs> เก่งมากครับ เอาละ วางพิซซ่าลง ต่อไปก็ใส่เครื่องแต่งหน้าแสนอร่อย <laughs> นี่ คุณมีหน้าพิซซ่าที่ชอบหรือเปล่า เหรอ ผมก็ชอบเหมือนกัน โอเค มาแต่งหน้ากัน เอาละ ราดซอสมะเขือเทศซะก่อนนะ โอ้โห ชีสของโปรดของผมเลย โอ้โห <laughs> ผมชอบพิซซ่า เพราะใส่ชีสเยอะนี่แหละ <laughs> วางชีสตามลงไป แล้วก็โรยเครื่องแต่งหน้า มีผักปวยเล้ง โอ้โห น่ากินจัง แล้วก็ใส่ผลมะกอกดำ โอ้โห ผ่ามาให้แล้วด้วย เอาละวางลงไป แล้วก็มี โอ้ วู้ รู้ไหมนี่อะไร ใช่แล้ว เห็ดไงล่ะครับ ใส่ลงไปด้วยนะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ <laughs> จากนั้นพอแต่งหน้าพิซซ่าแล้ว ก็เอาเข้าเตาอบได้เลย แล้วก็รอ พิซซ่าเราออกมาน่าอร่อยสุกน่ากินเชียวใช่แล้ว <laughs> ต่อไปเราเอาไปใส่กล่องกันตามมา <laughs> สำเร็จ โอ้โห ผมกับคุณช่วยกันทำพิซซ่าได้ดีมากเลยครับ ต่อไปช่วงโปรดของผมเลยล่ะ <gasps> ได้เวลากินพิซซ่าแล้ว โอ้โห พิซซ่าถาดนี้รสชาติดีมากๆเลย และนั่นเป็นเพราะคุณช่วยผมทำไงล่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะ ว้าว เจ๋งมากเลยที่ได้รู้จักอาชีพพ่อครัว และได้ทำพิซซ่าอร่อยๆด้วย <laughs> สำเร็จ โอ้โห มาดูนี่สิ ว้าว มีสัตว์ต่างๆเยอะแยะเลย ผมรักสัตว์มากเลยครับ นี่ คุณมีสัตว์ที่ชอบหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ใช่ ผมก็ชอบสัตว์แบบนั้นเหมือนกันอ๋อดูสิ เรามีแมวด้วย แล้วก็มีเป็นลูกสุนัขที่ตัวโตมากเลยนะเนี่ย สวัสดีเจ้าลูกหมา <laughs> ตลกดี ว้าว ดูนี่สิ มีนกแก้วสีสวยๆด้วยละ แล้วยังมีกระต่ายด้วย <laughs> ใช่แล้ว เข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า มาเร็ว โอ้โห ดูห้องนี้สิครับ นี่คือห้องของสัตวแพทย์ไง ใช่ สัตวแพทย์หรือหมอสัตว์ คือคนที่คอยดูแลสัตว์ที่ป่วยหรือบาดเจ็บนั่นเองครับ <laughs> โอ้ ดูสิ มีสัตว์น่ารักอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดี <laughs> นี่เป็นลูกสุนัขน่ารักมาก แต่เราต้องแน่ใจว่าลูกสุนัขตัวนี้สุขภาพดีนะ งั้นอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเข้าเครื่อง MRI ใช่ เครื่อง MRI ไว้สำหรับวิเคราะห์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไงครับ ถ่ายภาพลูกสุนัขออกมา ไม่ใช่ถ่ายภายนอกตอนมันยิ้มนะ รู้หรือเปล่า <laughs> ภาพอวัยวะภายในอย่างกระดูก ดูให้แน่ใจว่าไม่หัก และลูกสุนัขตัวนี้ปลอดภัยดี <laughs> มาดูกัน เอาล่ะหมาน้อย โอ้โห ดูสิ MRI ฉายภาพขาด้านในของลูกสุนัขด้วย โอ้โห เจ๋งดีนะ <laughs> เอาละลูกสุนัขปลอดภัยดีครับ แต่เหมือนขามันจะเจ็บนะ งั้นเราไปรักษากันเลย โอเค เอาละนะ อย่างแรกเลยก็คือผ้าพันแผลเอาไว้ที่ขา พันขาสุนัข ดูให้ดีนะ เอาละเสร็จแล้ว เราพันแผลให้ลูกสุนัขอีกเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือป้อนยาให้ลูกสุนัขครับ กินซะนะหมาน้อย <laughs> เห่าแบบนี้ดีขึ้นแล้วแน่เลย <laughs> ชโย และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ครอบกรวยเอาไว้ และบางทีมันสนมากกัดผ้าพันแผลหลุด เราไม่อยากให้หลุดจนกว่าจะหายดีนะ รู้ไหม <laughs> น่ารักที่สุด ใช่เลย ผมอยากเป็นสัตวแพทย์ เป็นหมอสัตว์แล้วสนุก เพราะได้รู้จักสัตว์และดูแลมันเวลาบาดเจ็บหรือป่วยนะครับ โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลย โอ้โห ดูสินี่อะไร รถดับเพลิงไงล่ะครับ เย้ นี่รถดับเพลิงเจ๋งสุดๆ ดูนี่ซะก่อน ล้อกับยางเส้นใหญ่มาก โอ้โห กับไฟหน้าสว่างจ้า และกันชนโลหะ โอ้โห ผมว่าถ้าขับคันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย <laughs> มาสิ วีวอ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 ว้าวว้าว สนุกดีนะเนี่ย ขับรถดับเพลิงคันนี้ ขึ้นมาดูนี่สิ ใช่ อุปกรณ์นี้คือหวอของรถดับเพลิงไงล่ะครับ เสียงมันแบบว่าวีวอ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 ใช่ เวลานักดับเพลิงเดินทางไประงับเหตุเพลิงไหม้ ก็จะเปิดหวอและบีบแตรปีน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  ให้คนแถวนั้นได้รู้ว่ามีเหตุฉุกเฉิน จะได้หลบข้างทางได้ ใช่ จะได้เดินทางไปได้ทันท่วงทีและปลอดภัยครับ <laughs> โอ้โห ดูนี่สิครับ นี่คือชิ้นส่วนสำคัญของรถดับเพลิงไง นี่คือบันไดดับเพลิง มันมีประโยชน์มาก ช่วยนักดับเพลิงให้ขึ้นไปบนตึกสูง ช่วยคนลงมา แล้วใช้ท่อฉีดน้ำฉีดน้ำดับไฟ นี่แน่ ฟิวโอ้ดูสิ มีลิ้นเปิดปิดไว้เกี่ยวท่อฉีดน้ำด้วยนะ แต่ท่อฉีดน้ำนี้ใหญ่มาก ไม่เหมือนสายยางที่ใช้ตามสวนแถวบ้านหรอกนะครับ แรงฉีดน้ำมันสูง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 มากฟู่ถึงจะดับไฟได้และทุกคนปลอดภัย เฮ้เย้ไปกันเถอะ โอ้โห ดูนี่สิ นี่คือเสานักดับเพลิง รู้ไหมเสานักดับเพลิงมีประโยชน์ เพราะที่สำนักงานนักดับเพลิงอยู่บนชั้น2ส่วนรถดับเพลิงอยู่ชั้นล่างไง มีเสานี้ก็ไม่ต้องใช้บันไดแล้วล่ะครับ <laughs> เจ๋ง โอ้โห เห็นนี่หรือเปล่าอ่ะ ใช่แล้ว นี่ก็คือชุดเครื่องแบบนักดับเพลิง มันเจ๋งมาก เพราะกันไฟได้ ใช่แล้ว ถ้าพวกเราติดในกองไฟเกิดอันตรายแน่ เพราะเสื้อผ้าเราติดไฟได้ ไฟจะคลอกเรา แต่ไม่ใช่กับนักดับเพลิง พวกเขามาช่วยเรา เพราะเสื้อเขากันไฟได้ โอ้ เห็นหมวกนิรภัยนั่นไหม ใช่ดูสิ นักดับเพลิงคนนี้มีหมวกนิรภัยสีเหลืองสวยดีนะเนี่ย ป้องกันศีรษะพวกเขาจากอะไรก็ตามที่จะหล่นลงมาโอ้โหโอ้ยเห็นนี่หรือเปล่าอ่ะเย้ นี่คือท่อฉีดน้ำแรงดันสูงครับ โอ้โห มันเจ๋งมาก มีลิ้นปรับความแรงหลายระดับด้วยอ่ะ ดูสิ ท่อใหญ่มากเลย จะได้ฉีดน้ำแรงดันสูงถึงจะดับไฟได้นะครับ <laughs> เจ๋ง ว้าว ไม่แน่วันหนึ่งพวกเราอาจเป็นนักดับเพลิงก็ได้นะ จะได้ช่วยชีวิตคน แต่จะเป็นนักดับเพลิง ต้องเป็นคนที่กล้าหาญมากๆนะครับ ใช่ กล้าหาญ นี่ รู้ไหมกล้าหาญเป็นยังไงอ่ะ ใช่ ถ้าเรากล้าหาญต่อให้เรากลัวอะไรมากๆ เราก็ทำมันไปอยู่ดี เพราะคุณได้ช่วยเหลือคนอื่น ให้เขาปลอดภัย <laughs> จะว่าไปผมก็อยากทำงานช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช่แล้วต้องเจ๋งแน่ๆเลย วู้ <laughs> ว้าวดูซิเราอยู่ไหน ใช่แล้ว อาชีพที่เราทำได้ตอนเราโตคืออาชีพพยาบาล <laughs> ใช่แล้ว งานพยาบาลเป็นงานที่สุดยอดครับ เพราะช่วยดูแลคนอื่น และช่วยให้เขาหายจากอาการป่วยครับ <laughs> มาดูกันว่าพยาบาลต้องทำอะไรบ้างนะ มาเลย โอ้โห ดูนี่สิครับ เห็นนี่ไหม ที่เห็นนี้คือโครงกระดูก โอ้โห กระดูกเยอะแยะเลยอ่ะ ใช่ กระดูก รู้ไหมกระดูกเป็นไง นี่ไง นี่คือกระดูกที่แตกต่างกัน และกระดูกช่วยพยุงเราได้ ใช่ ทำให้เรายืนตัวตรง อยู่ใต้ผิวหนังของเรานี่เอง กระดูกสำคัญมากๆครับ การดูแลกระดูกเป็นเรื่องสำคัญ ได้ทำความรู้จักกับกระดูกเป็นเรื่องดี เพราะถ้ากระดูกของเราหักก็มาบอกพยาบาลเพื่อรับการรักษาได้ มาสิ โอ้โห ดูกล่องนี้สิครับ สว่างจ้าเลย โอ้ย <laughs> นี่เอาไว้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ต่างๆ ไงล่ะครับ ใช่แล้ว ดูนี่นะ นี่คือภาพเอ็กซเรย์นั่นเองครับ และดูเผินๆก็เป็นแผ่นสีดำธรรมดา <laughs> แต่ที่จริงเป็นภาพฉายสิ่งที่ลึกลงไปใต้มือ เราจะวางไว้ตรงนี้ ก็อ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ได้ เห็นไหม มองเห็นกระดูกต่างๆที่อยู่ในมือได้ด้วย โอ้โห มันมีประโยชน์มากๆในการถ่ายภาพมือของเราด้วยเอ็กซเรย์ ถ้ากระดูกเราหักพยาบาลก็จะบอกได้ว่า กระดูกหักนะ มาเรามารักษากัน โอเค <laughs> ว้าว เอ็กซเรย์กับงานพยาบาลนี่เจ๋งดีเนอะ โอ้ มาดูตรงนี้สิครับ อีกอย่างที่เราทำเวลามาหาพยาบาล ดูว่าเราสูงเท่าไหร่ โอ้โห ดูสิ ผมสูง5 ฟุต 11 นิ้วครับ สูงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ คุณละสูงเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สูงเหมือนกันนะ เชื่อเลยว่าพอโตขึ้นก็จะสูงกว่านี้อีก อาจจะ5ฟุต11นิ้ว 6 ฟุต หรือ 6 ฟุต 1 นิ้ว ไม่ก็ 7 ฟุตไปเลย โอ้โห นั่นสูงมากเลยนะ <laughs> งานพยาบาลเป็นอาชีพที่น่าทึ่งครับ สักวันผมอาจเป็นพยาบาล ช่วยให้คนอื่นหายไข้ได้ เจ๋งสุดๆ เป็นไง มีแต่เรื่องตื่นเต้นทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ วู้ฮู้ ว่าไง <laughs> โอ้โห สนุกมากเลย ได้รู้จักอาชีพต่างๆนะครับ <laughs> มีอาชีพอยู่มากมายจริงๆ ว่าไหมนี่ คุณชอบอาชีพไหนเหรอ <laughs> ใช่ อาชีพนั้นผมก็ชอบมากเลย สนุกดีนะ ได้รู้จักอาชีพนี้ไปด้วยกัน <laughs> โอ้โห มาดูทางนี้สิครับ ตามมา ว้าว <laughs> เห็นไหมเขียนว่ายังไง มุมใฝ่รู้ไงล่ะ โอ้โห ว้าว งั้นได้เวลาของมุมใฝ่รู้แล้วสินะ ที่ที่พวกเราได้เรียนรู้เรื่องมากมาย <laughs> แล้ววันนี้จะเรียนเรื่องอะไรกันดีล่ะ ผมว่าพวกเราไปหาคำตอบด้วยกันดีกว่า ตื่นเต้นจะแย่แล้วไปกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอต้อนรับสู่มุมใฝ่รู้ ที่ที่เรามาวาดรูประบายสีสวยๆด้วยกัน ดูเหมือนเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามีสี โอ้โห ดูสิ มีสี3สี สีฟ้า สีเหลือง กับสีแดง <laughs> สามสีนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าเป็นแม่สีไง แม่สีไว้ใช้ผสมกันไปมา ให้กลายเป็นสีในสายรุ้งได้ทุกสีเลย เราจะใช้แม่สีระบายสีให้สวยๆดีกว่า ที่ต้องใช้ก็คือจานสีกับสี แล้วก็พู่กัน โอเค เอาพู่กันจุ่มน้ำก่อน จากนั้นก็ระบายได้ โอเค ก่อนอื่นผสมสีส้มก่อนนะครับ หนึ่งในผลไม้และสีโปรดของผมเลย เริ่มจากใช้สีเหลือง โอ้โห ผสมสีนี่ก็สนุกดีนะ เราจะวาดรูปวงกลม <laughs> ว้าว ดูสิ รูปวงกลมสีเหลือง แต่สียังไม่ถูกต้องนัก ต่อไปเราจะเพิ่มแม่สีอีกสีลงไป สีแดงไง แต้มสีแดงแค่นิดเดียว จุ่มน้ำนิดนึง จากนั้น ผสมลงไป กลายเป็นสีส้ม โอ้โห ผสมแล้วสวยมากเลยครับ บางที่เป็นสีแดงกับสีเหลือง แต่โดยรวมเป็นสีส้ม <laughs> โอ้โห สนุกดีนะ ได้เรียนรู้เรื่องสีและระบายสีไปพร้อมกันกับคุณด้วย ขอตัวไปล้างพู่กันก่อนนะ <laughs> วีวอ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 เอียด <laughs> อุ๊ปส์อู้ดูเหมือนว่าแถวนี้จะรถติดนะฟู ว้าว สนุกมากเลยได้เรียนรู้เรื่องอาชีพต่างๆไปกับคุณนะครับ <laughs> โอ้โห มีหลายอาชีพมากเลย <laughs> เอาเป็นว่ายังเลือกอาชีพไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหายังมีเวลาอีกตั้งเยอะ <laughs> ลองค้นหาไปเรื่อยๆ และใฝ่หาความรู้ เชื่อแน่ว่าพอโตคุณจะหาเจอ <laughs> เอาละยังอยากเล่นรถพวกนี้อยู่เลยบรึนบรึนทั้งรถดับเพลิง รถขยะรีไซเคิล โอ้โห และนี่รถก่อสร้างมีที่ขุดดินมาด้วยละ <laughs> เอาละต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม นี่มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ <laughs> BLIPPI Blippi เก่งมาก เอาละไว้เจอกันนะบรึน